สวัสดีนะคะคุณหนูดี
ค่ะ
ค่ะก็มาพูดคุยกันนะคะช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นผู้คนนะคะออกเดินทางมาทำงานกันมากขึ้นแต่ก็ยังมีบางท่านหรือว่าบางองค์กรที่อาจจะรู้สึกว่าถ้าเธอยังทำงานที่บ้านได้เธอก็ทำไปก่อนเถอะนะเอาเฉพาะคนที่จะต้องมาแบบ อยู่หน้างานจริงๆนะคะเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการติดเชื้อรวมถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการปิดเทอมอยู่นะคะแต่ก็ไม่นานเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่าโรงเรียนนั้นจะมีมาตรการอะไรกันบ้างนะคะซึ่งบางมหาวิทยาลัยก็มีการเหมือนกับว่าแจ้งประชาสัมพันธ์ในเพจแล้วว่าอาจจะต้องให้เรียนออนไลน์นะคะสิ่งที่สำคัญคุณหนูดีถ้าเราจะต้องอยู่ที่บ้านทำงานหรือเรียนเนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างทำให้เราไขว้เขวหรือไม่ค่อยที่จะสามารถโฟกัสได้แบบเต็มที่ฉะนั้นเราจะมาเน้นในเรื่องของการที่ work from home หรือว่า learn from home กันในวันนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องวินัยเนาะสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
หนูดีมองว่า บางคนอาจจะมองว่าการมีวินัยอ่ะคือเคร่งเครียด คือนึกไปถึงสมัยเราอยู่โรงเรียน หรือโรงเรียนประจำหรือว่า ค่ายหรืออะไรก็ตามที่ทุกคนต้องมีวินัย ทุกคนต้องทำตามสิ่งเดียวกัน แล้วก็จะรู้สึกว่าความมีวินัยคือสิ่งที่ได้ยินก็คือเครียดแล้ว แต่หนูดีอ่ะกลับมองตรงกันข้ามว่า คนที่มีวินัยคือคนที่มีความสุข คนที่มีวินัยคือคนที่สามารถที่จะ จัดระเบียบอะไรต่างๆได้ และเขาจะไม่ต้องวิตกกังวลแพนิคแล้วในที่สุดอาจจะทำให้เขาสามารถมีเวลาเหลือมาทำอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ชีวิตเขามีความสุข ดิฉันก็เลยมานั่งมองนะ เพราะว่าตอนนี้คือออฟฟิศดิฉันคือ work from home จริงๆ เพราะว่าตัวดิฉันจะมีบริษัทใช่ไหมคะ ที่ เป็นบริษัทที่ทุกคน work from home อยู่แล้ว เป็นบริษัทนำเข้าสินค้า กับมีโรงเรียน ซึ่งไม่สามารถ work from home ได้ เพราะโรงเรียนคือครูต้องมาโรงเรียนเด็กต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ผู้ปกครองต้องมาส่ง และจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เห็นจริงๆว่าคนจะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆจริงๆนะคะ คือคนที่มีวินัยและสามารถทำงานที่บ้านหรือ work from home ได้ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นอะไรที่เขามี กฎระเบียบมีเวลาตายตัวของเขาเลยว่าเวลานี้ทำงาน เวลานี้เป็นเวลาพักผ่อน กับจะมีบางคนจริงๆที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้อยู่กับตัวเองแล้ว work from home ได้ เพราะว่ามันจะมีสารพัดสิ่งในบ้านนี้มันดึงความสนใจไปจากเขา และในที่สุดทำให้งานเนี่ยไม่สามารถจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างได้เลย ก็เลยวันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องของวินัยว่ามันสามารถที่จะสร้างได้ยังไง โดยเฉพาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่ work from home ด้วย แล้วลูกตอนนี้คือรัฐบาลก็ยังกำหนดให้เปิด ถ้าหนูดีเข้าใจไม่ผิดเนี่ย คือ1กรกฎาคม ยกเว้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็เท่ากับว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังคงจะต้องเป็นคนที่สร้างวินัยให้ลูกที่บ้าน
ค่ะ
และไปอีกสักพักหนึ่งเลยอย่างน้อยก็เดือนถึง2เดือน และดิฉันมีโอกาสได้จัดไลฟ์นะคะกับทาง UNICEF Thailand เป็นดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการสัมภาษณ์คุณครูฟ้าใสนะคะกับสัมภาษณ์อาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลในเรื่องของการที่พ่อแม่สอนลูกที่บ้านแล้วหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอันนึงที่พ่อแม่เจอตอนนี้คือลูกไม่มีวินัยที่บ้าน
แน่นอนนะคะ คือปูเป้เห็นบางโพสต์ซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook ของเราเนี่ยแหละ เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมบางบ้านถึงยอมให้เด็กติดหน้าจอไป เพราะว่า บางกรณีก็เอาไม่อยู่จริงๆ คือเด็กจะแบบว่าอาละวาดกิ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 ดต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพ่อต้องทำงานไงคุณหนูดีก็เลยแบบว่าอ่ะเอาไปก็ได้เอามือถือไปดูเอาแท็บเล็ตไปดู แล้วเด็กก็คือนิ่งเหมือนถูกสะกดจิต ซึ่งเขาก็รู้สึกผิดแต่เขาก็บอกว่าแต่มันไม่ได้จริงๆคืองานมัน deadline จริงๆอย่างเงี้ยคุณหนูดี
คือเข้าใจเลยนะว่าใน moment ที่ต้องแบบเอาตัวรอดอ่ะเราเข้าใจมากๆเลยว่า ไม่งั้นคุณมีปัญหาแน่ๆเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องหาเงินในแต่ละเดือนมาเลี้ยงดูลูกของคุณนั่นแหละใช่ไหมคะฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นคนทำงานทำมาหากินไม่อย่างนั้นแต่ละเดือนจะเอาค่าใช้จ่ายจากไหนมาอันนี้เราเข้าใจแล้วเราเห็นใจมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณได้นี่ก็แชร์ในฐานะครูแล้วก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์ด้วยใช่ไหมคะจากม.มหิดลเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าอันที่สำคัญมากๆนะคะพูดเหมือนคุณครูฟ้าใสเลยซึ่งเป็นคุณครูที่สอนอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กและมีลูกชายวัย4 ขวบอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ work from home เหมือนกันคุณครูบอกว่าทั้งอาจารย์และคุณครูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการมีตารางที่ชัดเจนในแต่ละวันเนี่ยมันจะช่วยให้เด็กสามารถที่จะเข้าใจว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยค่ะเด็กอะลองนึกภาพพวกเราก็เถอะถ้าไม่มีนาฬิกาเราก็งงๆนะมันกี่โมงแล้วสรุปคืนนี้ต้องกินข้าวหรือตอนนี้คือทำงานหรือตอนนี้ทำอะไรแต่เด็กเขาไม่เข้าใจเรื่องของเงื่อนไขเวลาเท่ากับเราใช่ไหมคะก็เป็นเรานี่แหละที่ต้องบอกว่าอ้าวตอนนี้ตื่นนะอีก5นาทีเราจะทำอย่างนี้อีก10นาทีเราจะทำอย่างนี้อีก3นาทีจะทำอย่างนี้คือคอยเตือนคอยบอกเขาแล้วก็ถ้าตื่นขอให้ตื่นเวลาเดิมกินข้าวกินเวลาเดิมไม่ย้วยเพราะว่าอันนี้จะขอแชร์เคล็ดลับนิดนึงในฐานะคุณครูและเจ้าของโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือว่าตัวเวลาที่เด็กเนี่ยค่ะเขาจะ สมมติเวลาเขากินข้าวเวลาเดิมเนี่ยสำคัญมากเลยว่าเราก็ต้องทำอยู่ตามนั้นเพราะว่าอย่างโรงเรียนอะถ้าเราทำอะไรที่แบบไม่มีกฎเวลาตายตัวเนี่ยโอ้โหแย่เลยเพราะเราต้อง work กับเด็กทีละเป็น10 20บางทีเป็น100คนถ้าเวลามันไหลไปไหลมาเนี่ยค่ะมันจะเละเทะแล้วแบบไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่วนใหญ่จะ work กับลูกทีละคนหรือ2คนสามารถที่จะรองรับการย้วยของเวลาได้มันเลยเป็นความเคยชินว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลามันจะย้วยไปย้วยมาไม่ต้องมีวินัยได้แต่นี่อยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะบอกเลยว่าพวกคุณครูและโรงเรียนเนี่ยเรารอดตายมาได้ก็เพราะเราอะเวลาคือวินัยเลยถ้า 10:30 ดื่มนมเป็นเบรกดื่มนม 10:30 ก็ต้องดื่มนะคะถ้า 11 โมงเราเตรียมที่จะเก็บของเล่นเพื่อเตรียมกินอาหารกลางวันทุกคนล้างมือก็คือทุกคนต้องล้างมือ เนี่ยแหละอาจจะมองจะเรียกว่าวินัยก็ได้หรืออาจจะมองว่าเป็นการจัดระเบียบเวลาก็ได้ถ้าเรียกว่าจัดระเบียบเวลาอาจจะเห็นภาพชัดกว่าแต่บอกเลยว่าสิ่งนี้คือหัวใจหลักเลยที่ทำให้โรงเรียนสามารถที่จะดำเนินไปได้โดยมันไม่กลายเป็นพายุหมุนที่แสนน่ากลัวของเด็กเป็นร้อยเป็นพันคนเพราะว่าเรายึดถือตามหลักการของเวลาว่าเวลานี้ทำสิ่งนี้เราก็จะทำสิ่งนี้ถึงแม้จะมีเด็กบางคนที่บอกว่าไม่เอาไม่อยากทำเราจะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวครูช่วยนะคะไม่อยากเก็บของเดี๋ยวครูช่วยเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยแต่ว่าถ้าถึงเวลากินนมก็ต้องเก็บของเล่นแล้วมากินนม
อ่า
มาเนี้ยค่ะ ผู้ได้เห็นภาพเนาะเพราะว่าคุณปูเป้คุณผู้ฟังอาจจะนึกภาพออกเนาะว่าโรงเรียนที่มีเด็กเป็นร้อยอ่ะ
อืม
ที่มีวินัยนี่คือเละจริงๆ
ใช่นะคะก็เดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมนะคะถึงโอเคเรื่องของการทำงานก็เรื่องหนึ่ง เรียนที่บ้านก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่เนื่องจากว่าคำว่าบ้านคุณหนูดีมันคือที่ที่เราจะสบายเราจะเป็นตัวเองสุดๆแต่ไม่ได้แล้วไงในขณะนี้เราต้องปรับบ้านให้มีวินัยคล้ายๆที่ทำงานคล้ายๆโรงเรียนจะต้องใช้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงหน้าค่ะมาค่ะได้เวลาที่เราจะเคี่ยนหวดตัวเองให้เป็นคนที่มีวินัยโอ้คุณหนูดีคนเรานะเกิดมาตอนเด็กก็ทำตามใจตัวเองได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมฮะต้องอยู่ในกรอบคุณพ่อคุณแม่ต้องให้มีความเรียบร้อยมีความสะอาดหรืออะไรก็ตามต้องเรียนหนังสือตรงนี้พอถึงเวลาเข้าสู่ วัยเรียน ประถมมัธยมศึกษามหาวิทยาลัยคือเราอะอยู่ในกรอบพอถึงเวลาในช่วงทำงานเราก็แบบโอเคได้ทำงานแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของเจ้านายแต่พอถึงบ้านเนี่ยมันแบบวู้ หลุดออกไปเลยอยากทำอะไรทำอยากกินอะไรกินอยากดูอะไรดูอยากช็อปอะไรช็อปแต่ทีนี้เมื่อการที่เราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตในช่วงโควิด -19 เนี่ยพอมันอยู่ที่บ้านช่วงแรกๆเลย ปูเป้จะได้ยินเพื่อนเมาว่าอุ้ยวันนี้เรากดเข้าแอปช้อปปิ้งอย่างเมามันคือช่วงแรกๆเนี่ยหลายคนเงินหายไปกับ online shopping เยอะมาก คือตอนแรกนึกว่าอ๋อหมดเงินเพราะสั่งพวกอาหาร Delivery อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงแล้วไม่ใช่มันมีแบบว่ามากมายไปกว่านั้น เพราะว่าหลายๆร้านเขาก็นำเสนอดีล super sale อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะเศรษฐกิจก็ยังคงแย่อยู่ เงินที่ใช้ช็อปไปในช่วงนั้นเริ่มเสียดายแล้ว
ใช่ใช่โอ้โหคุณปูเป้พูดจะเห็นภาพเลยเพราะว่าจริงๆนะคะแล้วก็มันจะมีดีลอะไรที่แบบเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ก็ยังคุยกับพี่โพอยู่พี่โพบอกหนูดีมันไม่เคยมีนะว่าของถูกลงนะมันมีแต่ของมันต้องแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นสิใช่ไหมตามแบบหลักการเศรษฐกิจเฮ้ยของมันหวนมาถูกลงก็เข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆคนถึงแบบว่าเพลียงพล้ำแต่บางทีอาจจะได้ของที่อยากได้มานานแล้วแต่ราคาไม่เคยถูกขนาดนี้แล้วคุณก็อาจจะได้ดีลเด็ดที่คุณแบบมีวินัยในการใช้เงิน
ยุคนี้ของที่มาแรง item เด็ดที่ทุกคนต้องมีคือหม้อทอดไร้น้ำมัน
แงะแง
ใช่ไหม
โอ้โหดิฉันเห็นญาติพี่น้องก็แบบว่าเข้ากรุ๊ปเลยนะเป็น private group ที่มีคนเข้ามาแจมกันเยอะแยะมากมายแชร์สูตรหม้อทอดไร้น้ำมันคือไปไปมาๆกลายเป็นว่าโอเคไร้น้ำมันในการทอดอะดีแต่ของที่คุณใส่ไปในหม้อนี่มันทำให้อ้วนอยู่ดีล่ะ ค่ะ
Oh my god!
จริงจริงจริงเพราะว่าหนูดีส่วนใหญ่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนดีก็เอามาอบมันหวานมันฝรั่งอร่อยมาก
อืม อืม
ประทับใจเพราะว่ามัน
ค่ะ
นิ่มกว่าเตาอบโอ๊ยแต่ละกลายเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแต่หม้อทอดไร้น้ำมันไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะตอนนี้
ค่ะ
อย่า
<laughs>
<laughs> ก็ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอะจะดูอะไรออนไลน์คือวินัยอะหนูดีมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำสิ่งหนึ่งในชีวิตอะ วิธีการทำนั้นๆอะมันจะตามหลอกหลอนเราไปในทุกๆด้านของชีวิตอันนี้มาจากคำของฝรั่งอันนึงที่ดิฉันเอาไว้เตือนใจคือไว้เตือนใจตัวเองนะคะคือ how you do one thing is how you do everything ก็คือถ้าเราทำสิ่งหนึ่งแบบหนึ่งอ่ะมัน จะล้นทะลักไปเป็นทุกๆเรื่องในชีวิตยกตัวอย่างถ้าเราเป็นคนมีวินัยเรื่องหนึ่งก่อนวินัยเรื่องหนึ่งเลยนะไอ้นิสัยความมีวินัยอันนั้นถ้าเราเพาะมันอย่างดีเนี่ยมันจะทะลักไปในเรื่องอื่นๆค่ะเช่นถ้าเรามีวินัยในเรื่องเวลาส่วนใหญ่เรามักจะกลายเป็นคนที่มีวินัยในเรื่องการเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของอาหารเรื่องของอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกเรื่องนึงอ่ะโอกาสที่เราจะเอาไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้มันมีทีนี้เนี่ยในตอนนี้อย่างตัวหนูดีกักตัวดิฉันก็นั่งนับนะดิฉันน่าจะกักตัวมาประมาณเกือบ60วันละ แล้วก็เพราะว่าเริ่มกักตัวเก็บตัวก่อนคนอื่นเลยก็จะเห็นว่ามันจะมีช่วงฮันนีมูนค่ะคุณผู้ฟังก็คือจะมีช่วงแรกๆที่เรากักตัวเก็บตัวเนี่ยเราจะแบบเอ้ยเราต้องตุนอาหารเยอะมากไหมเราจะเริ่มตุนแล้วเราก็เริ่มเห็นอ๋ออันนู้นอันนี้มันเสียอันนี้ไม่ต้องตุนเยอะขนาดนั้นเรื่องของวินัยตอนแรกเนี่ยอยู่บ้านอาจจะเพลิดไปบ้างเพราะแบบโอ้มันอยู่ใกล้แหล่งบันเทิงแหล่งความสะดวกแล้วมันไม่ได้ออกไปแล้วเราก็เอาเวลาไปพักผ่อนไปอ่านนู่นอ่านนี่ทำนู่นทำนี่ตอนหลังเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าไม่ได้วินัยยิ่งถ้าอยู่นานขึ้นแล้วโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปออกไปได้แต่ไม่ใช่ออกได้ทุกคนนะเพราะบางออฟฟิศเนี่ยเขาจะบอกเลยบอกว่าคนที่ใช้รถสาธารณะเขาก็ยังไม่ให้มานะคะเริ่มมากลับมาทำงานได้เฉพาะคนที่ขับรถของตัวเองเพื่อความปลอดภัยลดความเสี่ยงอะไรประมาณนี้หลายคนก็ยังต้องทำงานอยู่บ้านวนไปตอนนี้ดิฉันพบว่าสิ่งที่ช่วยดิฉันมากที่สุดในเรื่องของวินัยประจำวันก็คือต้องตื่นเช้าคือตอนนี้ดิฉันก็เลยบังคับตัวเองว่าตื่นเช้าตีห้าพอตื่นเช้าตีห้าเนี่ยมันมีเวลาที่เป็นของตัวเองมากขึ้นสามารถที่จะเอามานั่งวิปัสสนาได้เต็มชั่วโมง1ชั่วโมงโดยไม่ต้องรีบร้อนไปทำอะไรเพราะถ้าเกิดแดดเริ่มออกเนี่ยงานจะต้องมาแล้วคนนู้นคนนี้จะเริ่มตามงานสิ่งที่ช่วยมากก็คือตื่นเช้ามากขึ้นแล้วข้อดีของการตื่นเช้ามากขึ้นเนี่ยทุกคนคือคนจะถามหนูเยอะมากว่าทำยังไงถึงจะหลับดีทำยังไงถึงจะนอนหลับได้เร็วทำยังไงถึงจะแบบไม่ต้องพลิกกระสับกระส่ายไปมาตอนจะนอน
อืม
มันไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยนอกจากคุณต้องบังคับตัวเองตื่นเช้าขึ้นเพราะคนเราบังคับตื่นง่ายกว่าบังคับหลับเราไม่
ค่ะ อืม
บังคับตัวเองให้หลับได้แต่ตอนเช้าเราบังคับตัวเองให้ตื่นขึ้นมาได้แล้วตัวหนูดีเองเนี่ยถ้าตื่นตีห้า จะพบว่าเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยเหมือนคนเมาเลยค่ะคือแบบคือไม่ไหวแล้วอ่ะคือฉันควรจะต้องหลับคือร่างกายมันเอาไม่อยู่แล้วมันจะต้องหลับเองเพราะฉะนั้นนี้ฝากไปถึงคุณผู้ฟังหลายๆคนนะคะที่พบว่าตัวเองไม่มีวินัยตอนนอนคือนอนดึกมากยังไงก็ไม่หลับ คุณไม่ต้องไปสนใจตอนนอนเลยคุณโฟกัสว่าวันพรุ่งนี้เช้าอ่ะคุณตื่นให้เร็วขึ้นจะชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงคุณทดเวลาไปเลยแล้วคุณคอยดูเหอะร่างกายมนุษย์มันไม่ใช่เหล็กไหลอ่ะ
ค่ะ
ตื่นเช้าถึงเวลาคุณก็ต้องง่วง
อา
ขโมยเวลานอนตัวเองไปเคล็ดลับมีเท่านี้เลยค่ะบังตื่นง่ายกว่าบังคับหลับ
ใช่ แล้วก็อย่าไปดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอ่ะถ้ามื้อเย็นของคุณเนี่ยมันแบบว่าอุ้ยประมาณสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยไม่ควรเลยเพราะว่าตอนแรกดิฉันเป็นคนที่แบบอุ้ยดื่มอะไรยังไงก็หลับเป็นคนหลับง่ายเหมือนแมวน้อยนะคะแต่ปรากฏว่าดิฉันได้รับชาจากคุณหนูดีเมื่อนานมาแล้วที่ฝากมาดิฉันเพิ่งจะได้เอามาต้มกินอย่างน่ารัก
จริงเหรอ
เออแล้วก็แบบกินแล้วเราก็เอ๊ะสี่ทุ่มทำไมเรารู้สึกฟิตเรารู้สึก ทำไมตาเราเบิกโพลง ก็ไม่คิดว่ามันคือชาไงเราก็แบบโอเคตาเบิกโพลงเงี้ยหรอเราก็แบบแล้วดันไปเปิดช่อง คลิปส่องผีอีก ยิ่งบ้าเข้าไปใหญ่ค่ะนอนไม่หลับ คาเฟอีนบวกผีเลยอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าถ้าเกิด เราดูหนังอะไรที่มันสยองขวัญหรือว่าเป็นอะไรที่มันติดตาอะไรเงี้ยไม่ควรถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการนอนหรือว่าเครื่องดื่มคาเฟอีนแล้วก็น้ำอัดลม บางทีก็มีคาเฟอีนด้วย
ใช่ใช่น้ำอัดลมเนี่ยโอ้โหบางคนบอกไม่ให้ลูกกินชากาแฟแต่ให้ลูกกินน้ำอัดลมแต่รู้ไหมบางชนิดมีคาเฟอีนลอง
อืม
search ดู
ค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะเพราะหนูดีอะชากับกาแฟพยายามจะปิดจบให้ได้ก่อนบ่ายสองบ่ายสามมากที่สุดเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย คือหนูดีก็เคยซื้อชาไปให้น้องสาวเหมือนคุณปูเป้เลยซื้อชาเจ้าโปรดไปให้กินน้องบอกพี่หนูดีเที่ยงคืนยังดีดอยู่เลยน่ากลัวมาก
อืม ค่ะ
นั้นนางจะกลัวชาเจ้านั้นไปเลยก็เลยแบบนะคะทุกคนคือวินัยเนาะมันเป็นอะไรที่เราจะต้องไล่ตามดูทุกวันเพราะตัวแปรมันเปลี่ยนเรื่อยๆนะของอาหารของเรากิจกรรมที่ทำและใช่ค่ะดิฉันก็ชอบอ่านเรื่องผีและถ้าอ่านก่อนนอนนะคะ มันเลยค่ะงาน
ใช่
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ฟังโทรมาเล่าแล้วกันว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะต้องยังต้องทำงานอยู่ที่บ้านหรือตอนนี้ ไปทำงานตามปกติแล้วค่ะแต่ช่วงเมื่อเดือนที่ผ่านมาดิฉันก็ work from home ดิฉันจัดสรรตารางชีวิตอย่างไรและถ้าเกิดคุณยิ่งมีเด็กๆอยู่ในบ้านหรือว่าคุณจะต้องสอนหนังสือที่บ้าน home school อะไรแบบเนี้ยนะคะโทรมาบอกเล่าเรื่องวินัยของคุณหน่อยเราอยากฟังค่ะเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ 5 1843 ค่ะ
We love to share.
พูดคุยกันแบบสองสาวตามเดิมนะคุณหนูดีค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับเราเลย
แง่แง่
เนาะเขาคงแบบอาจจะกลับไปทำงานแล้วหรือว่าอาจจะแบบวุ่นวายอยู่ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันอย่างนี้มา
ก็เมาท์มอยเราอาจจะคุณอาจจะซักผ้าล้างมืออะไรอย่างนี้อยู่เราเข้าใจคุณไม่อยากถือโทรศัพท์นะคะไม่งอนกันไม่งอนกันพูดกันต่อนิดนึงนะคะวินัยสำคัญเลยกับการที่เราเรียนที่บ้านนะคะหรือว่าทำงานที่บ้านแน่นอนถ้าเกิดน้องๆอยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็น่าจะพอปรับได้ว่าอ๋อในช่วงสอบฉันมีวินัยในการที่อ่านหนังสือที่บ้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแต่สำหรับผู้ใหญ่แล้วมันห่างหายจากช่วงเวลานั้นไปแล้วไงคุณหนูดีกับการทำงานเนี่ยบางทียิ่งเราทำงานกับอินเทอร์เน็ตเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนี้เราอินเทอร์เน็ตปุ๊บเดี๋ยวมีคลิปนั้นเด้งอุ้ยไลน์เพื่อนเด้งมา notification Facebook Instagram แอบไปคลิกหน่อยพอคลิกแล้วหลุดจักรวาลไปเลย หลุดแบบอุ้ย30นาทีอุ้ยตายแล้วฉันหลุดออกไปดูเรื่องนู้นเรื่องนี้กลับมาโฟกัสที่งานของตนเองอันนี้นะคุณหนูดีมีเทคนิคอะไรอยากจะแนะนำบ้าง
โอ้โหคุณผู้ฟังดิฉันมีเลยค่ะเพราะว่า มันน่ากลัวมากนะไอ้เรื่องของสมาธิหรือความสนใจดิฉันจำได้มีอยู่ปีหนึ่งบินกลับไปร่วมงานประชุมของนักวิจัยด้านสมองนะคะที่มหาวิทยาลัย Harvard MIT ที่รัฐแมสซาชูเซตส์เนาะที่อเมริกา ตอนนั้นเรียนจบมาแล้วสักหลายปีแล้วล่ะเอาบินกลับไปร่วมงานทีนี้เนี่ยก็เลยได้ไปเข้าฟังนะคะเรื่องของงานวิจัยเกี่ยวกับสมาธิของคนที่นักวิจัยอ่ะเขามาแชร์บอกว่าโอ้โหสมาธิคนทำงานเนี่ยนะขอบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามันช่างเปราะบางยิ่งนักเขาบอกแบบเวลาเขาทำวิจัยเนี่ยเขาก็จะเหมือนไปศึกษาตามบริษัทต่างๆอะค่ะแล้วก็จะดูว่าสมมุติว่าคุณทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้ว มี notification มีอะไรตึ้งตึ้งขึ้นมาเนี่ยคุณหันไปมองปุ๊บแล้วคุณหายอ่ะในหนึ่งครั้งที่คุณหายอ่ะคุณหายไปเฉลี่ยกี่นาทีเขาก็จะดูมีหายมากหายนานหายน้อยเอามาทำค่าเฉลี่ย
ค่ะ
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดอ่ะ
อืม
คนละ13นาที
อืม
ซึ่งแบบลองดูสิคุณหายไป6ครั้งต่อวันนี่คือชั่วโมงนึงแล้วนะ
จริง
เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังมากๆนะว่าคือตัวหนูดีถ้าหนูดีสมมติจะทำงานจะพิมพ์คอมจะอัดนู่นนี่นั่นดิฉันต้อง ตัดสัญญาณมือถือเลยคือไม่ได้เลย
ก็คือว่าเหลือแค่ได้โทรเข้ากับโทรออกกับรับสายแต่ไอตัว Data อะไรเราปิดไว้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปิดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นอะไรที่มันมีเสียงไม่ได้เลยสมมติเราจะอัดเป็นรายการต่างๆหรือเราจะอัดเทปเสียงที่ต้องนำไปใช้ในงานนะคะต้องตัด Airplane Mode เลยสมมติเราต้องอัดด้วยมือถือเนาะที่จะส่งงานให้กันเนี่ยค่ะตัด Airplane Mode คือโทรเข้าก็ไม่ได้โทรเข้าปุ๊บงานเสียเลยไม่ใช่ว่าสมาธิเสียเนาะแต่เสียงมันเข้ามาแล้วมันงานมันเสียเลยเพราะเราใช้อุปกรณ์เดียวกัน แต่ถ้าเป็นลักษณะของการทำงานเช่นอัดรายการแต่ว่าใช้อุปกรณ์อื่นๆเช่นกล้องหรืออะไรเงี้ยค่ะดิฉันก็ต้องตัด Airplane Mode แล้วก็เอามือถือไปไกลๆคือหรือว่าแม้กระทั่งอ่านงานอ่านเนื้อหางานวิชาการเพื่อจะนำไปใช้ดิฉันก็ต้องปิดมือถือแต่อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนนะคะที่แบบสมมติเป็นคนในครอบครัวเดี๋ยวเขาติดต่อไม่ได้หนูนี่เป็นไรตายไปอยู่ดีๆมือถือแบบปิดไปที3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องบอกโทรบอกทุกคนว่าหนูดีจะอัดนะคะหนูดีจะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรนะเพื่อไม่ให้เป็นห่วงบอกคุณแม่บอกแฟนบอกน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สายงานคือต้องทำใจเลยว่าเขาก็จะติดต่อเราไม่ได้ในช่วงนั้นก็ทำใจไปเลยก็ถือว่ามันคงไม่คอขาดบาดตายมีอะไรเดี๋ยวเราโทรกลับแล้วก็จะบอกทุกคนอยู่แล้วด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันเป็นประจำอยู่แล้วจะบอกทุกคนว่าถ้าโทรมาแล้วหนูดีไม่รับหรือสัญญาณมันปิดเดี๋ยวทันทีที่หนูดีสะดวกมีโทรกลับเองทุกคนจะบอกเข้าใจเข้าใจเข้าใจประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าคุณมีแฟนเนี่ยแล้วคุณไม่ได้อยู่กับแฟนคุณตอนนี้เนี่ยเพื่อป้องกันปัญหาว่าเขาจะงอนหรือเขาจะตกใจเขาจะแพนิคหรืออะไรบอกเขาก่อนเลยบอก3 ชั่วโมงหลังจากนี้นะติดต่อไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะจะโฟกัสแล้วจะปิดมือถืออันเนี้ยดิฉันทำอย่างนี้นะดิฉันอันนี้ตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโทที่อเมริกาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือต้องใช้แล้วตอนนั้นอ่ะคือรักทางไกลด้วย long distance มีแฟนแบบอยู่ห่างกันคนละรัฐ
โอ้
ว่าไม่ได้เลยนะเธอฉันไม่ได้มีกิ๊กนะแต่ฉันจะหายไปจริงๆให้มันรู้กันไปเลยเพราะเดี๋ยวเรียนไม่จบ
ฮะนั่นก็คือเทคนิคนั่นเอง ปราศจากอินเทอร์เน็ตซะหรือว่าถ้าเราทำงานเราต้องใช้เน็ตก็คือจะต้องโฟกัสจริงๆนะคะคือจ้องอยู่แค่หน้าต่างนี้หน้าต่างเดียวเท่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับและสำหรับการเรียนที่บ้านล่ะคะ
บ้า โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะบอกว่าอันนี้มันสำคัญมากเลยนะคือถ้าคุณเป็นนักเรียนแล้วคุณจะเรียนที่บ้านบอกเลยว่าสมัยนี้เป็นนักเรียนอะหนูที่เขียนตารางแบบตารางท่องหนังสืออะค่ะแต่นี้ก็พูดยากเนาะคือดิฉันน่ะต้องบอกก่อนดิฉันน่ะเป็นคนไม่มีวินัย โดยธรรมชาติคือเป็นคนไม่มีวินัยก็เลยต้องเอาวินัยภายนอกอะเช่นตารางเช่นนาฬิกาเตือนเช่นการตัดสัญญาณอะเอามาช่วยเพราะพื้นฐานเป็นคนไม่มีวินัยต้องใช้ตัวช่วยเยอะ
ค่ะ
เหมือนกันกับแฟนหนูดีพี่โพเขาเป็นคนวินัยสูงเหมือนเขามีวินัยที่มันติดแบบคำว่าวินัยในตัวเองดิฉันก็ได้เห็นในตัวเขาเนี่ยแหละ
อืม
ไม่ต้องมีตัวช่วยภายนอกเลย
ค่ะ
มาที่บัตรหนูดีก็ถามว่าพี่โพคือจบปริญญาเอกใช่ไหมดูโอ้พี่โพจบปริญญาเอกมีเคล็ดลับอะไรไม่มีค่ะพี่อดทนเฮ้ยไม่ได้มันต้องมีไม่จริงๆหนูดีพี่ทนทำสิ่งที่ไม่ชอบทนหรือว่าอ่ะแล้วตารางเวลาก็ไม่มีค่ะสมัยเป็นนักเรียนสอบเข้าเตรียมอุดมสอบติดจุฬาสอบอะไรสอบอะไรก็ติดหมดพี่มีตารางไงพี่ไม่มีค่ะตื่นมาพี่ก็ท่องหนังสือค่ะ ตอนนอนพี่ก็ก่อนนอนพี่ก็ท่องหนังสือค่ะแล้วอะค่ะ คือทุกคนใครที่ไม่ได้คุณไม่ได้เกิดมาเป็นแบบนั้นน่ะคุณก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยแบบดิฉันแต่บอกเลยว่าคนเราต้นทุนไม่เท่ากันจริงๆเนาะไม่ใช่ทุกคนเกิดมาแล้วแบบฉันมีวินัยติดตัวมาเลยคนที่มีก็โมทนาสาธุเนาะแบบต้นทุนมาดีบุญเก่าทำมาดีแต่ถ้าบุญเก่าน้อยแบบดิฉันก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยค่ะตัดสัญญาณไปปิดมือถือไปใช่ไหมตั้งนาฬิกาไปเขียนตารางไปแต่ว่าเนาะมันก็ต้องทำเอาตัวเองให้รอดเพื่อให้งานหรือการเรียนมันสำเร็จได้โดยที่ตามเป้าหมายที่เราอยากให้เป็นเนาะไม่งั้นชีวิตมันก็เละเทะอะค่ะ
นั่นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงหนังสือที่คุณหนูดีใช้อ้างอิงเนี่ยนะคะ เราแปะให้ดูในคอมเมนต์ภาพคุณหนูดีในสายหมอกเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆอยากจะอ่านนะคะ ให้คุณหนูดีแนะนำหนังสือเล่มนี้สักนิดนึงค่ะ
โอ้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากแล้วจะบอกเลยบอกว่าเป็นหนังสือที่หนูดีเคยเอาเล่มก่อนหน้านี้มาแชร์แล้วด้วยคือเขาจะมีเล่มหนึ่งนะคะผู้เขียนนะคะชื่อดร.เจมส์ ดอบสันนะคะหนังสือชื่อว่า Dare to Discipline คือท้าทายตัวเองเพื่อให้มีวินัยมากขึ้น
อืม
นี้นะคะเป็นเล่มที่เขาอะคือก่อนหน้าเนี่ยเขาจะพูดถึงวินัยสำหรับผู้ใหญ่วินัยทุกเรื่องวินัยการกินวินัยการเงินวินัยเวลาวินัยวินัยวินัยปรากฏสิ่งที่คนเรียกร้องมากที่สุดคือฉันจะสร้างวินัยให้ลูกฉันได้ยังไงนางออกเล่มสองตามมาเลยบอกว่าฉันจะมาตอบคำถามว่าพ่อแม่จะสร้างวินัยให้ลูกได้ยังไงแล้วบอกเลยว่ามันไม่ง่ายมันเป็นงานต่อเนื่องระดับ10 ปี
ค่ะ
ทางพ่อแม่และโรงเรียนต้องทำร่วมกัน
อืม
ที่สุดคุณจะเริ่มต้นแบบง่ายๆเนาะ baby step ก็คือตารางเวลาในแต่ละวันในบ้านคุณต้องเป๊ะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเราไม่ย่อหย่อนตื่นเวลาไหนตื่นเวลานั้นวันหยุดก็ขอให้ตื่นเวลานั้น
อืม
มันจะสร้างนาฬิกาชีวิตในตัวลูกคุณ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ดีบอกพ่อแม่เสมอเลยว่าถ้าคุณฝึกลูกให้เป็นคนที่ตื่นเช้าได้ลูกคุณจะสบายทั้งชีวิตเพราะเด็กตื่นเช้ามันจะมีแค่กลุ่มเดียวในมัธยมในมหาวิทยาลัยและถ้าลูกคุณเข้าแก๊งเด็กตื่นเช้ามันจะเป็นเรื่องการออกกำลังการท่องหนังสือการเรียนการอะไรแต่ถ้าคุณปล่อยให้ลูกคุณเข้ากลุ่มเด็กนอนดึกตอนกลางคืนก็ กิจกรรมมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับกิจกรรมตอนเช้าเนาะก็บอกพ่อแม่ตลอดบอกสิ่งหนึ่งถ้าดีสุดคุณทำให้ลูกคุณได้ฝึกให้ลูกคุณเป็นเด็กตื่นเช้าจนเป็นนิสัยแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆอื่นมันจะตามมาเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
We love to share.